ใครที่ได้รับการแจ้งเตือนว่าให้ไปตั้งค่า Facebook Protect แล้วยังไม่ได้ทำแล้วก็วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ได้ข่าวว่า Facebook เราจะโดนล็อกนะจ๊ะ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครนะจ๊ะที่ใช้งาน Facebook อยู่ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์เล่นการขายของหรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่แบบว่า Facebook ส่งคำเตือนมาให้กับหลาย ๆ คน คือบางคนก็ได้รับเป็นคำเตือนไปเลยนะว่า คุณจะต้องเข้าไปตั้งค่าในส่วนของ Facebook Protect มิฉะนั้นแล้ว คุณจะถูกล็อกบัญชีทำให้คุณเนี่ยเข้าไป Facebook ของคุณเองไม่ได้นะจ๊ะ ซึ่งหลาย ๆ คนบอกเลยว่าเกิดอาการตกใจ อุ๊ย แล้วถ้าหากว่าฉันไม่ได้รับการแจ้งเตือนนั้นเราจะทำยังไง เอาเป็นว่าใครที่ได้รับการแจ้งเตือนก็ทำตามขั้นตอนเขาไปเลย แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนก็ทำตามคลิปดังต่อไปนี้ได้เลยจ้า
สำหรับ Facebook Protect ของใครที่ได้รับการแจ้งเตือนมาก็ทำตามขั้นตอนที่เขาให้มาเลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนสามารถเข้าไปตั้งค่าได้เองนะคะ ง่ายๆนะ เข้าไปที่ตรงนี้นะจ๊ะ 3 ขีดมุมบนด้านขวานี้นะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างๆหน่อยนะ ข้างล่างนะ จะมาเจอตรงคำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวหรือว่าใครจะจิ้มตรงตั้งค่าตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ จิ้มไปเลยจ้า แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปนะ หาตรงคำว่าเนี่ยค่ะ การรักษาความปลอดภัยแล้วเข้าไปดูซิว่าการรักษาความปลอดภัยในการเข้าระบบของเราเป็นยังไงกันบ้างนะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะ ตรวจสอบการรักษาความปลอดภัยด้วย ถ้าหากว่าใครเจอสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าเรายังทำไม่ครบตามที่เขาต้องการนะคะ อันนี้เขาแจ้งเลยนะ พบปัญหาหนึ่งรายการใครที่มีปัญหาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้แจ้งอยู่ แต่ถ้าอันไหนที่มันเคลียร์แล้ว อันนี้เคลียร์แล้ว อันนี้เคลียร์แล้ว วิธีการ อันไหนที่ยังไม่เคลียร์นะคะ จิ้มเข้าไปแก้ไขตามที่เขาต้องการให้เรานะอย่างอันนี้จิ้มเข้าไปเลยจ้า อันนี้ที่ยังไม่เคลียร์คือเขาให้เราเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดนะ เราสามารถจิ้มเปิดทั้งหมดได้เลยโอเค จากนั้นเราก็ย้อนกลับไปที่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะถูกต้องเป็นสีเขียวแล้ว อันนี้ถือว่าเราทำ Facebook Protect เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เรียบร้อยตรงจุดไหน สามารถคลิกแล้วก็เข้าไปทำตามที่เขาแจ้งได้เลยนะ เพียงเท่านี้นะคะ ปัญหาการที่เราจะโดนแฮ็ก Facebook ของเราก็จะน้อยลงด้วย และข้อสำคัญก็คือ Facebook ก็จะไม่ล็อกบัญชีของเราด้วย รีบทำกันด่วนๆนะจ๊ะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ ก็หลาย ๆ คนก็คงจะทำตามได้แล้วนะ ซึ่งหลาย ๆ คนก็จะมีคำถามตอบกลับมาว่า แล้ว Facebook เขาจะยอมล็อกบัญชีคนเหล่านั้นจริง ๆ หรือ เพราะว่ามีคนเล่น Facebook ในประเทศไทยตั้งกี่ล้านคน 50 กว่าล้านคน แล้วถ้าหากว่าเราไม่ทำล่ะ เขาจะล็อกจริงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยของบัญชีเราเอง เราก็ทำตามที่เขาแจ้งไปก็แล้วกันเนอะ ส่วนอนาคตคนที่เขาทำไม่ทำเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันนั้นไง ก็ถ้าหากว่าใครยังไม่ทำก็รีบไปทำกันให้เรียบร้อย แต่ถ้าหากว่าใครคิดว่าอยากจะลองดูว่า เอ๊ะ ถ้าไม่ทำมันจะโดนล็อกจริงหรือเปล่า อ่ะ ใครที่แบบว่าถึงวันนั้นแล้วโดนล็อกยังไงก็มาแจ้งกันใต้คอมเมนต์นี้ด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วถ้าไม่ทำล่ะ เพราะว่ายังไงถ้าหากว่ามี คนที่เล่นน้อยลงเพราะโดนล็อกบัญชีไป บางคนอาจจะไปเล่นแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่า ซึ่งทำให้ Facebook เนี่ยขาดรายได้ อันนี้ก็ไม่รู้ตอบไม่ได้จริง ๆ นะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าลองไปทำก็แล้วกันเขาให้ทำเราก็ทำตามนั้นเนาะ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวจะมีสาระดีๆมาฝากแบบนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ